โอเคนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ผมอัดไปคลิปหนึ่งแล้วครับผมก็ลืมเปิดไมค์เหมือนกันนะครับผมว่า วันนี้ผมก็มา สอนหาเงินออนไลน์หารายได้เสริมนะครับผมก็ แอป ชื่อว่า Royal Casino นะครับ Royal Casino นะครับผมก็ จะแบบเป็นมันไม่เชิงการพนันนะทุกคนมันก็ถูกกฎของ Google Play นะครับผมก็ มันไม่ใช่การพนันแม้แต่สิ่งใดนะครับแต่ว่า ชิปในเกมนี้สามารถแลกเป็นเงินจริงได้นะครับผม และสามารถแลกเป็นบัตรทูได้นะแต่เราต้องเป็น VIP ก่อนนะทุกคนตอนนี้ผมยังไม่เติมเป็น VIP นะทุกคนก็ ใครโหลดมาแล้ว ใครโหลดที่ลิงก์ผมมาแล้วก็ มานี่นะเข้าไปที่กิจกรรม และโปรโมท นี่ ระบบโปรโมชั่นนี่นะ แล้วก็พิมพ์โค้ดของผมที่ผมขึ้นไว้หน้าคลิปไปนะครับผม แล้วก็พิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหม เข้ามาที่จดหมาย และก็นี่ นี่นะเราก็จะได้100,000ชิปไปต่อยอดเป็นทำทุนนะครับผมแล้วมันก็จะมีลิงก์อะไรเห็นไหมทุกคน ลิงก์นี้เลย สีเหลืองกดเข้าไป ลิงก์ทำเงินเพิ่มเติมเป็นหลังบ้านของเราย่อเรานะครับผมก็ เราจะเข้ามาให้ดูกันเลยนะ แล้วนี่นะเราก็ล็อกอินไปนะ ว่าเราล็อกอินอะไร ของคุณล็อกอินไลน์ก็กดไปที่นี่แล้วก็ไลน์ ของผมเป็น Facebook ผมกด Facebook แล้วเราก็จะเข้าได้เลยนะ นี่นะผมเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะผมยังไม่เชิญใครเลยนะครับทุกคน ก็แบบนี่นะครับผมก็อย่าลืม โหลดมาแล้วไปใส่คลิปของใส่โค้ดของผมนะ PMC 6987599 นะครับผม แล้วก็นี่ เราสามารถเอาโค้ดของเราเนี่ยอย่างเช่นของผมเนี่ยรหัสโปรโมชั่นเป็น PMC 6987599 ใช่ไหมทุกคนก็เราเอาไปให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับผมเราก็จะได้เป็นยอดโปรโมทสะสมนะครับคนหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ 200,000 ชิปหรือ 200,000 กว่าชิปนะครับผมทุกคน ก็ อย่าลืมช่วยๆกันนะครับทุกคน ก็โอเคนะวันนี้ เราแค่มาโปรโมทอะไรนิดๆหน่อยๆนะทุกคนว่าแบบ อย่าลืมใส่โค้ดของผมด้วยล่ะ โอเคนะคลิปนี้สั้นๆคลิป นี้เดี๋ยวเราจะยิงปลาให้ดูนิดนึงแล้วกันนี่นะ การ ส่งคลิปเราไปส่งคลิปก่อนส่งคลิปด้านบนใช่ไหมตรงข้างกล่องจดหมายเนี่ย ด้านบนตรงนี้ จึ๊บจึ๊บแล้วเราก็กดเข้าไป เห็นรูปแรกไหมทุกคน Royal Bank กดเข้าไปนะครับผมก็ คนที่เชื่อถือได้ทุกคน ID ต้องเป็นตอง ตองนะ ตองทุกอย่าง แล้วก็มีไลน์ให้แอดนะครับผม ก็แอดไลน์ไปสอบถามเขาได้นะ สอบถามพูดคุยกับเขาว่าเราจะขายชิปหรือจะซื้อชิปจากเขานะครับผมก็ เราคุยเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็โอนกดตรงนี้ของขวัญ เราต้องผ่านกดทุกอย่างนี้ก่อน เราต้องเป็น VIP 3 ก่อนนะ แล้วก็ผมแนะนำให้แบบนี้นะ โอ้ย ดัมมี่ไม่ต้องสิ ก็ผมแนะนำให้เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้กองทุน 7 วัน คุณกดอัปเกรดเป็น VIP นี่นะ คุณจะข้ามมาหน้านี้ปุ๊บ คุณกดซื้อ ซื้อแล้วคุณเป็น VIP 1 แล้วใช่ไหม ของผมยังไม่เป็น VIP 1 นะ คุณกดเข้าไปยิงปลา2คน อันนี้คือการปั๊ม VIP นะ ยิงปลา2คน เดี๋ยว คลิปนี้จะยาวไปไหม 4 นาทีละ โอเค ยิงปลา2คน ผมจะสอนเบื้องต้นก่อนนะ ผมก็ให้เข้ามาห้องมือใหม่หรือห้องระดับกลางก็ได้ ผมจะเข้าห้องมือใหม่นะทุกคน นี่นะ เราก็เข้านี่ นี่นะทุกคน เราก็ปรับต่ำๆของผม นี่นะ ปรับสัก 5 บาทหรือ 5 บาทก็ได้ 2 บาทก็ได้ แล้วเราก็กดแช่ไปอย่างนี้เลยนะ สัก 1 วันนะครับผม 1 วันแล้วเราก็ วันหนึ่งหรือครึ่งวันนะทุกคน เราก็จะกลายเป็น VIP 3 ได้เลยนะ นั่นนี่คือการปั๊ม VIP เบื้องต้นนะทุกคน คืออาจจะคลิปหน้าผมจะมาสอนใหม่นะ เดี๋ยวผมจะเติมเป็น VIP แล้วผมก็จะปั๊มนะครับผม นี่นะ เราก็ยิงไปเรื่อยๆ เราจะแช่ไว้สักครึ่งวันหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่เราเลย นี่นะ เราก็ยิงไปอย่างนี้ ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็มาเล็งให้มันหน่อยก็ได้อะ ให้มันยิงเราได้ตังค์ด้วยก็ได้อะ อย่างเงี้ยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาแจกสูตรสล็อต แล้วก็สอนปั๊ม VIP นะครับ ก็ไปยิงไปเนี่ย เปิดยิงทะลุแล้วก็แช่ไว้อย่างเงี้ย แช่ไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก ถ้าจะปั๊มเงินด้วยก็ เล่นนัดแล้วแพงๆหน่อยก็ได้ครับผม แต่ว่ามันมีสิทธิ์ได้แล้วมีสิทธิ์หมดเยอะมากเลยนะ ส่วนใหญ่จะมีสิทธิ์หมดนะครับ ถ้าช่วงไหนที่ปลาไม่แตกนะ เราก็จะมีสิทธิ์หมดได้ตลอดเวลาเลย นี่นะ ผมก็ยิงนิดหน่อย อย่าไปกดแช่อย่างนี้นะคะผมก็หลังจากอัปเดตมากระสุนมันออกไวมากเลยนะ มันทำให้ชิปเราลดลงแบบเร็วมาก โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมก็อย่าลืมใส่โค้ด PMC 6 อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไปละสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรอดูคลิปหน้าด้วยนะครับผมก็อย่าลืมใส่โค้ดผมนะ ลิ้งโหลดอยู่ใต้ล่างคลิป